พริกสดนิดหน่อยไม่ได้หอม
ขยะมีก็บ่ทิ้งเด้ยายอันนี้เราอุตส่าห์เตรียมไว้ให้
โอครอสนั่นลงเส้นค่ะ
อย่าเค็มนะ
อืมลงไม่ทันเลยค่ะจังหวะนี้ก่อนหน้านี้โดนตรงไปที
ถึงไหม
ถึง
เกี่ยวคอสดีครับลูกนี้
เริ่มห่อไปเลยค่ะ
รับตาไว้จ้ะพี่น้อง นี่น้ำตาล
ตึงโอเฮดแล้วฟาดคอร์สโอ้โหมาดีครับวันนี้สี่เท่ากันเอาครับได้เชียร์สนุกสนุกแล้วครับแบบนี้
น้ำตาลนะคะ
มาเกี่ยวขอบเน็ตลงไปเลยค่ะ
เอาหน่อยแม่เนาะใส่ข้นไหม
ไถทีนึงโอ้โหดีครับ
อย่าเค็มนะยาย อ๋อใส่นี่อีกไหมปลาแดกอีก
หลอกเลี้ยวดีมีโอกาส
เมื่อคืนนี้ <laughs> แอบเค็มอยู่นะ
ขออีกทีนึงโอ้โหวันนี้เปิดเกมจริงๆกล้าออกอาวุธโอ้กล้าออกอาวุธอ่ะหกต่อสี่
อ่ะ
โอ้ย
เว้ย
ไม่ไหวโอ้ยังแกะไปได้ถึงไหมถึงอีกครับ
ขยับค่ะจังหวะนี้
โอ้โหถ้าอยู่สนามมันตะโกนแล้วครอส
มีแต่ส่วนที่โอเค
กระชากหนีไถอีกทีนึงครอสอีกทีนึง
กล้าตีอะค่ะมีคนไทยเข้าไปชมตั้งแต่วันแรกๆหลายคนเหมือนกันหลอกสวย
มะนาว
แล้วผล
ดีค่ะมายืนลุ้นเลยเรียกให้ลงเส้นแทบไม่ทันค่ะ
ไถ
โอ้ย
โอ้ ย
จริงๆไม่ถึงแล้ว
เก่งไม่เก่งก็ดูลูกนี้เก่งไม่เก่งความกดดันของหวังจือยี่สิบต่อหกแค่เบรกก่อน
ปูนะจ๊ะ
เรียบร้อย
ตรงไหน
ตรงนี้
อืมยังรับได้
อืม
ระวัง
เนี่ยโอ้โหมาทัน
โอ้ไถดี
อืม
ตรงไหนออกข้าง
ไปหน่อยค่ะแม่จังหวะเสียหลักข้างหน้าแล้วถอยมาเนี่ย
อืมหอม
ลูกมันไม่ได้ค่อมลงอยู่ข้างหน้าค่ะ
จั่งซี้ล่ะ
มากเลยจังหวะที่เขาหลอกเซฟกระชากมาครอสไม่ครอสทั้งหมดต้องโอ้โหแล้วโอ้โหรับลูกนี้
โอ้โห
โอ้โห
ลูกเลยตัวแล้วดูกระตุกหักข้อมือแบ็คแฮนด์มา
หอม
ยังทำได้ดีครับไล่ขึ้นไปนิดนึงครับแครอทสิบสี่สิบหก
แค่นี้เนาะ แล้วอีกคลิปหนึ่งตอนเท
เลี้ยวสวยมากโอ้ยังมาถึงอีกหลอกหลัง